สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Aniverse Channel คลิปนี้ Aniverse Channel จะพาทุกคนไปขุดสเตตัส พลังและสกิลจริง ๆ ของโดราจัง มังกรเด็กกวนๆ จากสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก ที่อนิเมะไม่ได้เล่าให้ครบ ว่าจริง ๆ แล้วตัวเลขมันโหดแค่ไหน อยู่ตรงไหนในระบบพลังของเรื่องนี้กันแน่ เพราะถ้าดูแค่อนิเมะหลายคนจะรู้สึกแค่ว่า อ้าว ก็แค่มังกรเด็กตัวเล็กๆ มากวนเฟล เพิ่มมุกตลกกับฉากกินข้าว แต่พอไปเปิดเว็บโนเวลกับไลท์โนเวลจริง ๆ เราจะเห็นเลยว่าโดราจังเป็น unit ที่สเตตัสโคตรจริงจัง เลเวลเกิน100ตั้งแต่เปิดตัวแถมยังได้ buff จากเทพสงครามอีกต่างหาก พูดง่ายๆ คือ ถ้าเราดูเฉพาะตัวเลขกับระบบ แล้วลืมภาพตัวจิ๋วปากหมาไปก่อน โดราจังอยู่ในระดับที่ใกล้กับกลุ่มฮีโร่ของโลกนี้มากกว่ามอนธรรมดาเยอะมาก ใครที่ชอบสายวิเคราะห์สเตตัสแบบอ่านไลท์โนเวลตามเช็ควิกิญี่ปุ่น วันนี้คือคลิปของคุณเลยครับ ก่อนจะลงลึกเรื่องตัวเลข ขอเกริ่นสั้นๆ เผื่อใครจำชื่อไม่ขึ้น โดราจัง หรือโดราชัน โดราชัง ก็คือมังกรตัวจิ๋วสีโทนๆชมพูชมพูที่มาทีหลัง เข้ามาเป็นสัตว์รับใช้ตัวที่ 3 ของมุโคดะ ต่อจากเฟลกับซุย ในเชิงเนื้อเรื่องถ้านับเวอร์ชันไลท์โนเวลเขาโผล่มาเข้าปาร์ตี้แบบจริงจังในไลท์โนเวลเล่ม 3 ส่วนเว็บโนเวลจะอยู่ประมาณตอนที่ 110 ที่ชื่อตอนประมาณว่าถูกเพิ่มสัตว์รับใช้มาอีกตัว คือฉากที่มุโคดะทำเกี๊ยวซ่าแล้วมังกรปริศนาตัวเล็กๆโผล่มาเพราะกลิ่นของกิน แล้วลงเอยด้วยการเซ็นสัญญาเป็นสัตว์รับใช้นั่นแหละ ในอนิเมะถ้าดูซีซั่น2 เขาจะโผล่มาตั้งแต่ตัวแรกๆเลย ช่วงเกี๊ยวซ่ากับดันเจียนใหม่ทำให้คนดูจำภาพว่า อ๋อ ไอ้มังกรเด็กกวนๆที่ชอบกินนี่เอง เข้าโปรไฟล์เชิงเทคนิคไปเลยดีกว่า โดราจังเป็นมังกรสาย Pixie Dragon Pixie Dragon สปีชีส์นี้ในโลกเรื่องนี้ถือว่าหายากมาก ถึงขั้นที่เฟลเองก็ยังบอกว่าร้อยร้อยปีเพิ่งเจอทีหนึ่ง ปกติ Pixie Dragon จะไม่ยอมให้มนุษย์เห็นง่ายๆ ส่วนใหญ่เจอแบบแวบๆแล้วหาย ไม่มาทำสัญญาเดินข้างๆ แบบนี้ ในเว็บโนเวลตอนที่โดราจังเข้าปาร์ตี้ใหม่ๆ มีฉากที่มุโคดะเปิดหน้าสเตตัสดู แล้วระบบของโลกจดชื่อเขาว่าโดราจัง ยกทั้งคำเลยไม่ใช่แค่โดรา แปลว่าชื่อที่ระบบรับรู้จริง ๆ คือ โดราชันทั้งก้อน ด้านอายุเว็บโนเวลกับแฟนวิกิที่อิงไลท์โนเวลตรงกันว่า ตอนที่เข้าปาร์ตี้มุโคดะ โดราจังอายุประมาณ 116 ปี ซึ่งสำหรับ Pixie Dragon ถือว่าเป็นมังกรโตเต็มวัยแล้ว แต่เพราะตัวเล็กแค่ราวๆ 20-50 เซน คนก็เลยมองภาพรวมเหมือนเด็ก มันเลยเกิดคาแรคเตอร์น้องเล็กปากจัด ทั้งที่อายุจริงแก่กว่ามุโคดะแบบสบายๆ เพศในต้นฉบับระบุชัดว่าเป็นเพศชาย และวิธีพูดก็ไปในทางนั้นเต็มที่ ใช้สรรพนามว่าโอเระ เรียกตัวเอง พูดกับมุโคดะแบบโอมาเอะคนห้วน ถึงจะเป็นเจ้านายก็เหอะ แถมโทนคำพูดเป็นสายคึกคะนอง กวน โม้ใน feel เด็กผู้ชายหัวร้อนๆเลย ทีนี้มาดูตัวเลขสเตตัสกันบ้าง ตัวเลขอาจมีต่างกันเล็กน้อยตามเวอร์ชั่น แต่ภาพรวมประมาณนี้ เลเวล แถวแถว LV126 HP ประมาณเกือบ 900 MP หรือค่าพลังเวท ประมาณ 2,800 พลังโจมตีราวๆ 2,600 พลังป้องกันประมาณ 800 กว่า ความว่องไวพุ่งไปแถวแถว 3,000 กว่า ตัวเลขเป๊ะๆ ไม่จำเป็นต้องไปจำ แต่สิ่งที่สำคัญคือทุกค่าสูงกว่าซุยแบบเห็นได้ชัดตั้งแต่วันแรกที่เข้าปาร์ตี้ และถ้าดูจากคำพูดมุโคดะในเว็บโนเวล เขายังอุทานเลยว่า เอาจริง ๆ ค่าพลังหมอนี้มันสูงกว่าซุยอีกนะ ทั้งที่ตัวแค่นี้เองเหรอเนี่ย พอไปถึงช่วงหลังๆที่เลเวลขึ้น แฟนวิกิที่อิง light novel เว็บสรุปสเตตัสเวอร์ชันโตของโดราจังไว้ ประมาณเลเวล 200 ต้นๆ ค่าสเตตัสทุกอย่างดันขึ้นอีกชุดใหญ่ โดยเฉพาะ magic กับ agility ที่ทิ้งห่างมอนทั่วไปแบบมองไม่เห็นฝุ่นเลย ตรงนี้ให้มองเป็นสรุปรวมของแฟนนะครับ ไม่ใช่หน้าสเตตัสที่ผู้เขียนเขียนเองตรงๆ แต่ภาพรวมคือยิ่งเลเวลสูงโดราจังหวังพึ่ง speed กับพลังเวทมากขึ้นเรื่อยๆ อีกจุดหนึ่งที่โคตรสำคัญคือโดราจังมี blessing จากเทพสงคราม War God's Blessing ตอนเข้า fight จริงสเตตัสที่เห็นในหน้าจอจะโดน buff ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ใน light novel จะบรรยายประมาณว่า พอ blessing ทำงานค่าพลังโจมตีกับความเร็วของโดราจัง ถูกส่งเสริมอย่างมาก แฟนบางคนตีความว่าอาจเพิ่มระดับประมาณ 1.5 เท่าขึ้นไป อันนี้เป็นการเดาจากคำบรรยาย ไม่ใช่ตัวเลขทางการนะครับ สรุปง่ายๆ ถ้าดูจากตัวเลขและ blessing โดราจังยืนอยู่ระดับ unit ระดับฮีโร่ ไม่ใช่มังกรจิ๋วธรรมดาแน่นอน ต่อไปมาดูสกิลกับเวทที่ทำให้เขาเล่นไม่เหมือนเฟล จากหน้าสเตตัสในเว็บโนเวลบวกข้อมูลที่ถูกดึงไปเข้าวิกิ จะเห็นว่าโดราจังใช้เวทธาตุได้เยอะมาก ตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงสายโจมตีแรงๆ เวทที่โดราจังใช้ได้มี เวทธาตุพื้นฐาน ไฟ น้ำ ลม ดิน เวทเสริม น้ำแข็ง สายฟ้า เวทรักษา Healing Magic และยังมีสกิลเสริมพลังร่างกายระดับหนึ่ง กับสกิลพิเศษที่เรียกว่าแนวๆว่า Bombardment สกิล Bombardment นี่แหละคือของโหดประจำตัว โครงประมาณว่าโดราจังจะเอาเวทธาตุอย่างไฟหรือสายฟ้ามาห่อหุ้มร่างกายตัวเอง แล้วใช้ความเร็วที่โคตรสูงพุ่งเข้าใส่ศัตรู เหมือนกลายเป็นกระสุนปืนใหญ่มีชีวิตพุ่งชนทีเดียว ถ้าโดนเต็มๆคือออกจากฉากไป แบบไม่ต้องมีcutscene ยาว ในเว็บโนเวลช่วงที่ไปล่า Red Dragon อยู่ช่วงกลางๆ เรื่องหลังเลเวลเริ่มทะลุ 200 จะมีคำอธิบายเทคนิคการบินเยอะมาก โดราจังอธิบายว่าเวลาบินความเร็วสูง เขาใช้ Wind Magic มาช่วยลดแรงต้านอากาศ แล้วใช้ความสามารถบินตามธรรมชาติของ Pixie Dragon เป็นหลัก ซึ่งต่างจากมอนบินทั่วไปที่ต้องเปลือง MP ตลอดเวลา นี่คือเหตุผลที่โดราจังบินเร็วได้ทั้งวันแบบไม่หมดแรงง่ายๆ ตรงนี้อนิเมะจะย่อมาก เหลือแค่ภาพว่ามันวูบๆแล้วก็ยิงยิง แต่ในเว็บโนเวลกับ light novel เขาเล่าสไตล์เกือบเลคเชอร์ฟิสิกส์เบาๆเลย เวทอื่นๆ อย่าง Healing Magic ในทางทฤษฎีดูดีมากนะครับ แต่มันดันไม่ค่อยได้โชว์เพราะในปาร์ตี้นี้มีทั้ง Barrier ของเฟล สกิลฟื้นฟูของซุย แถมมุโคดะเองก็มีไอเทมฟื้น HP อยู่แล้ว heal ของโดราจังเลยกลายเป็นของสำรองมากกว่า จะได้ใช้จริงจังในสถานการณ์ที่โดน damage หนักๆ ที่ซุยรับไม่ทันเท่านั้น ข้อจำกัดใหญ่ ๆ ของโดราจังที่ต้นฉบับเน้นคือ แพ้ความหนาวจัด ใน light novel ช่วงดันเจี้ยนหิมะ จะมีตอนที่โดราจังหนาวจนแทบจะกลายเป็นตุ๊กตา ต้องมุดเข้าไปในกระเป๋าซุย ให้มุโคดะอุ้มเดินเขาถึงจะไหว พอได้ไอเทมกันหนาวอย่างเสื้อคลุมเยติมาใส่ ถึงจะกลับมาบินยิงเวทได้อีกครั้ง อันนี้ในอนิเมะถ้าไม่เก็บ detail ก็จะรู้สึกแค่โดราจังน่ารักที่กลัวหนาว แต่พอดูสายระบบจะเห็นว่านี่คือจุดอ่อนด้าน environment จริง ๆ ของ Pixie Dragon
มาพูดเรื่องฉากโชว์สกิลที่น่าสนใจกันสักหน่อย ตรงนี้ขอเตือน spoil นิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้อ่าน light novel หรือ web novel ช่วงกลางเรื่องขึ้นไป หนึ่งในไฮไลท์คือ fight กับ Red Dragon ที่เล่าใน web novel ช่วงกลางๆเรื่อง part นี้จะชัดมากว่าโดราจังไม่ใช่แค่ลูกทีมเติม damage แต่เป็นตัวเปิดจู่โจมทางอากาศหลักของปาร์ตี้ เขาจะบินสูง ใช้ลมลดแรงต้านห่อหุ้มตัวเองด้วยเวทสายฟ้าหรือไฟ และพุ่งกระแทกแบบ bombardment เข้าตัวมังกรศัตรูแบบตรงๆ ทำให้ศัตรูหนักจนเสียจังหวะ ก่อนที่เฟลจะตามไปเก็บกวาดหรือซุยจะซ้ำอีกที ใน dungeon ลึกหลาย ๆ แห่งโดราจังจะทำหน้าที่เป็น scout ด้วย คือบินล่วงหน้าไปดูเส้นทางเช็คกับดัก เช็คจำนวนมอนก่อนจะย้อนกลับมารายงานมุโกดะและเฟล เลยไม่ใช่แค่สายตี แต่เป็นเรดาร์ของทีมในทางระบบด้วย ทีนี้เข้าส่วนที่หลายคนน่าจะสนใจสุดโดราจัง vs เฟลในเชิง status และบทบาท ในระบบของเรื่องเฟลคือเฟนริลสัตว์ในตำนาน ระดับ top ของโลก status ดิบใน light novel web novel พอเข้าโหมดจริงจังแล้วคือเกินกราฟ ทั้งเลเวลและค่าพลังบางอย่างถูกบรรยายว่า ระดับสุดทางของสายพันธุ์ มีทั้งเวทธาตุเกือบครบ Barrier เวทศักดิ์สิทธิ์และสกิล support อีกเพียบ โดราจังพอเทียบตัวเลขกันตรงแน่นอนว่ายังตามหลังเฟลอยู่พอสมควร โดยเฉพาะด้าน HP กับ DEF เฟลคือรถถัง ส่วนโดราจังคือจรวด แต่ถ้าลองโฟกัสดู 2 ค่าคือ Magic กับ Agility อยู่ช่วงเลเวลไล่ๆกัน โดราจังไม่ได้แพ้แบบขาดลอย และด้วย Blessing จากเทพสงคราม ถ้าโหมดจริงจังเปิด buff เต็มที่ โดราจังสามารถ burst damage ในช่วงสั้นๆ ได้แรงมากจนมีแฟนหลายคนวิเคราะห์ว่า ในบางสถานการณ์เช่นล่าศัตรูบินหรือมอนที่ต้องการฆ่าเร็วๆ โดราจังอาจมีประสิทธิภาพต่อเวลาใกล้เคียงเฟลเลย ในเชิงบทบาทปาร์ตี้ให้สรุปแบบสาย gameplay เฟลเท่ากับ main tank บวก main nuker บวก utility barrier ศักดิ์สิทธิ์ เป็นตัวแบกหลักทั้งเกม โดราจังเท่ากับ High Speed DPS Aerial Assassin Scout บินเร็ว เปิด fight ปิดงานเร็ว ซุยเท่ากับ Utility สุดโกง ฟื้นฟูกรดละลาย ช่วยตีอาวุธผลิตไอเทม เพราะงั้นโดราจังไม่ใช่เฟลเวอร์ชันจิ๋วเลย แต่เป็น unit ที่เติม niche สำคัญ คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับความเร็ว การจู่โจมจากอากาศ และการเปิด fight ในมุมที่เฟลไม่ถนัดเท่า เช่นการไล่เก็บมอนที่ตัวบางแต่ไว การเช็คพื้นที่จากด้านบนเป็นต้น คราวนี้ไปดูส่วนต่างระหว่างอนิเมะ vs Light Novel Web Novel ในด้านพลังกันบ้าง ว่าทำไมคนที่ดูอย่างเดียวถึงมักประเมินโดราจังต่ำกว่าความเป็นจริง อย่างแรกคือตัวเลขสเตตัสทั้งหมดที่เล่าไป เลเวล100กว่า สเตตัสหลากหลายพัน บวก blessing อนิเมะไม่โชว์เลยมีแค่ความรู้สึกแบบ เออ ยิงเวทเก่งนะ บินไวดี แต่เราไม่รู้ว่ามันเร็วระดับ 3,000 AGI เทียบกับมอนทั่วๆไปที่อยู่หลักร้อยถึงพันต้น มันต่างกันขนาดไหน อย่างที่ 2 คือคำอธิบายเทคนิคการบินและสกิล Bombardment ในเว็บโนเวลจะอธิบายว่าใช้ลมลดแรงต้านบินด้วยความสามารถสายพันธุ์ จะเหนื่อยน้อยกว่าใช้เวทบินตรงๆทำให้บินความเร็วสูงได้นานมาก อนิเมะส่วนใหญ่ต้องย่อให้กลายเป็นแค่บินเก่ง เพื่อไม่ให้คนดูงงกับรายละเอียดเทคนิค อย่างที่ 3 คือ blessing ของเทพสงคราม ใน light novel เว็บโนเวลจะมีช่วงที่เทพสงครามใช้สกิลประเมินโดราจัง ดูสเตตัสและรู้สึกสนใจมากจนให้ blessing เพิ่ม ซึ่งมีผลกับสเตตัสขณะต่อสู้แบบตรงๆ แต่ในอนิเมะส่วนใหญ่จะเล่าบทเทปแบบช็อตๆ ไม่ได้ลง detail ว่าจริงๆ buff มันแรงแค่ไหน คนที่ไม่ได้อ่านนิยายเลยจะไม่รู้เลยว่าที่โดราจังทำ damage แรงๆได้ เพราะมี War God's Blessing คอย boost อยู่ตลอด fight พอเอา 3 อย่างนี้มารวมกันคนที่ดูเฉพาะอนิเมะจะเห็นโดราจังเป็นมังกรเด็กสายตลก ยิงเวทช่วยๆ แต่ถ้าอ่าน light novel เว็บโนเวลจะรู้สึกเลยว่า เฮ้ยหมอนี่มันแทบจะอยู่ระดับเดียวกับฮีโร่บางคนเลยนะ แค่คนละสายกับเฟลเท่านั้นเอง บล็อกสุดท้ายก่อนสรุปอยากชวนมามองโดราจังในมุมดีไซน์ตัวละครเชิงระบบ อันนี้จะเป็นส่วนวิเคราะห์จากมุมมองแฟนและตัวผมเองนะครับ ไม่ใช่คำพูดทางการของผู้เขียนตรงๆ พอดูโครงพลังของปาร์ตี้มุโกดะ ถ้ามีแค่เฟลกับซุยเราจะได้ทีมที่เก่งมากอยู่แล้ว เฟลแบก fight ซุยแบก utility ผู้เขียนไม่จำเป็นต้องใส่มังกรอีกตัวเข้ามาด้วยซ้ำ เพราะงั้นการเพิ่มโดราจังเข้ามาน่าจะมีเหตุผล 2 ฝั่ง 1 คือฝั่งเนื้อเรื่องและคาแรคเตอร์ ผู้เขียนอยากให้เฟลมีคู่กัด มีสิ่งมีชีวิตสายมังกรที่ยังเด็กกว่า มาคอยแซะมาคอยเถียงทำให้บรรยากาศในปาร์ตี้ไม่กลายเป็นหมาป่าเทพพูดคนเดียวทั้งเรื่อง แต่กลายเป็นแก๊งสัตว์เลี้ยง 3 ตัวที่มีdynamic แบบเข้าครัววุ่นวาย 2 คือฝั่งระบบพลังและการออกแบบปาร์ตี้ ถ้าดูในเชิง game design ปาร์ตี้นี้จะมี tank บวก nuker บวก utility บวก support crafter บวกเชฟมุโกดะ ขาดแค่ตัว High Speed DPS บวก Scout ซึ่งโดราจังมาเติมพอดี ทำให้ผู้เขียนเล่า quest แนว dungeon ลึกๆ หรือ fight กลางอากาศได้สนุกมากขึ้น มีเหยื่อให้ War God ใส่ Blessing อีกด้วย เพราะงั้นการทำให้โดราจังเป็นมังกรเด็กตัวเล็กแทนที่จะเป็นมังกรโหดแบบเฟลอีกตัวหนึ่ง นอกจากทำให้ภาพจำต่างกันชัดเจนแล้ว ยังทำให้ปาร์ตี้balance ในโทนอารมณ์ด้วย คือมีทั้งพี่ใหญ่ คือเฟล น้องกลางสายกวนคือดอราจัง ลูกเล็กสุดโกงคือซุย เวลาเตะบอลเอ้ยเวลาเข้า dungeon มันเลยสนุกทั้งด้านพลังและด้านมุก สรุปให้แบบสั้นๆ ก่อนจะจบคลิปนะครับ ถ้ามองจากมุมตัวเลขสกิลและระบบ Blessing ดอราจังคือมังกรระดับสูงสาย Pixie Dragon ที่เลเวลทะลุ100ตั้งแต่เข้าปาร์ตี้ มีสเตตัส Magic กับ Agility สูงมาก ได้ buff จากเทพสงครามที่ช่วยดันพลังใน fight ขึ้นไปอีกขั้น บทบาทจริง ๆ ในระบบพลังของเรื่องคือ High Speed DPS บวก Scout ที่เติมช่องว่างที่เฟลกับซุยทำไม่ได้ ภาพที่อนิเมะวาดให้เราเห็นว่าเขาเป็นแค่มังกรเด็กตัวเล็กๆกวนๆชอบกิน จริง ๆ แล้วซ่อนตัวเลขโหดมากๆ ไว้ข้างในเยอะมาก ถ้าเราอ่าน light novel เว็บ novel แล้วตามตรงสเตตัสจะรู้เลยว่า นี่คือ unit ระดับฮีโร่ที่ถูกจับยัดมาในร่างมังกรจิ๋วตัวหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วคุณล่ะครับ ถ้ามองจากระบบพลังทั้งหมดแบบนี้ คุณคิดว่าในอนาคตถ้าโดราจังเลเวลขึ้นเรื่อยๆ มีโอกาสไล่ทันเฟลในบางสถานการณ์ไหม
โดยเฉพาะไฟท์ที่เน้นความเร็วกับ Burst Damage ระยะสั้น ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วชอบคอนเทนต์ขุดคุ้ยตัวละครแบบเนิร์ดๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กด subscribe Aniverse Channel พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปขุดคุยตัวละครลึกๆ แบบนี้ครับ